สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง ผม ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official วันนี้ก็ได้ มาออกกำลังกาย ก็ชม เหตุการณ์สด ของผมที่ผม มาสนามแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยความเคารพครับผม เราจะเข้าสนามถ่าย เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆของก๊อฟ อีกสักครั้งครับผมเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ถ่ายไปสามคลิปก็นิดๆหน่อยๆบอสโจให้ถ่ายสามคลิปเราก็ต้องสามคลิปบ้างที่ขาดเลยอันนี้เป็นบรรยากาศ บรรยากาศทั่วไปของ ผู้สูงอายุ บางครั้ง ผู้สูงอายุนี่ก็ส่วนมากจะออกกำลังกาย ของ ชน ชาว ต่างประเทศ ว่างครับมาออกกำลังกายฮัลโหล ครับผมนี่ครับผม ทุกคนก็จะมาออกกำลังกายก็ มีแฟนเป็นคนไทย อันนี้เราก็ พบนางเอกของเราครับอันนี้พนักงานต้อนรับ
นางเอก
นางเอกของของของกินเวย์เพราะไม่มีใครสวยกว่านี้อีกแล้ว คนนี้สวยสุดแล้ว
อันกี่อันสอง
ครับผมคุณคุยกับกล้องผมหน่อยได้ไหมครับ
อันเดียว
ฮะคุณคุณแบม โอเคครับแค่นี้ก็พอแล้วครับเพราะว่าคนนี้ก็ทำงานจริงจังแต่คนนี้นักประชาสัมพันธ์คุยได้ทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านคนนี้เป็นพนักงานดีเด่นของที่นี่เลย อยู่มานานแล้วอยู่มาหลายปี
เสียค่าตัวนะ
ค่าตัวให้ก็ทิปได้บ้างนิดหน่อย เพราะ โปรก็ยังยัง ไปเรื่อยๆขับเคลื่อนไปเรื่อยแต่ คนสวยน้องมนของ ของป๋ามดก็ได้แน่นอนนิดๆหน่อยๆเป็นอาหารเสริมไปแล้วกันนะ
ค่ะ อาหารเสริมหรืออาหาร
<laughs> อาหารเสริมพอเพราะอายุมากแล้วจะไปเอาแบบสาวๆคงไม่ได้หรอกนะ
หรือไม่ เออเสริมหรือของ
สาวๆก็ทิปเยอะหน่อยนะ ครับผมอ่านี่ครับ
หาน้ำแดงกับน้ำเปล่า
แฟนของฝรั่งเป็น เอ่อครับผม
กาแฟกับน้ำเปล่า
กาแฟน้ำเปล่าครับผม
เริ่มไม่ดีแล้วนะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม อันนี้ก็นักกอล์ฟทั่วไปมาตีกอล์ฟ ครับผมเราก็มาดู เฮ้ยยูกุน ไฮสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอ้าววันนี้มาเจอน้อง เอ่อเป็นนักกอล์ฟครับผมสวัสดีครับน้องครับ สวัสดีครับน้องอันนี้ก็รู้จักกันมาสิบกว่าปีละ สิบกว่าปีนี่เดินมาผมจำไม่ได้ไงเอ๊ะเห็นน้องคนนี้เคยเห็นหน้าที่ไหน ไม่เจอกันนานนะนานมากเอ๊ะดูไปดูมาอ๋อจำได้เลยเข้ามาทักน้องเขาหน่อย
ครับ
ครับน้องฝากช่องของป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official
ได้ครับ
ครับผมเอ่อ เอ่อ ช่วยติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ขอบคุณน้องอย่างสูงนะครับด้วยความเคารพครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เราก็จะเลยมาหน่อยครับผม เลยมาอีกนิดนึงเอ่อเพื่อเกร็ดเล็กๆนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยความเคารพอย่าเพิ่งเบื่อนะมันเป็นเกร็ดเล็กๆเอ่อความรู้ของนักกอล์ฟครับผมเอ่อเสริมเสริมไปสอดแทรกไป ของ ไฮสวัสดีครับ โลครับโอเค อันนี้ก็คือฝรั่งชื่อเดวิด เอ่อเป็นชนอังกฤษเมื่อก่อนเมื่อสิบกว่าปีแล้วเขามาสอนแล้วก็หายไปสิบปีครับผมหายไปสิบปีแล้วก็เขาเพิ่งกลับมาครับผมก็อายุมากยังแข็งแรงเป็นโปรเอ่ออันดับต้นๆเป็น teacher เอ่อ teaching teaching เป็นครูฝึกสอนหรือ teaching เป็นโปรที่เอ่อมีความรู้ความสามารถฮะผมก็จะถ่ายเป็นเกร็ด ของการ สอน basic ขั้นแรกของกอล์ฟนะครับผม อ่าอ่าโปรนี่ก็คือจะตั้งลูกให้ลูกศิษย์ใหม่ อ่าที่ยังไม่เคยตีแล้วก็ ยังไม่เคยตีแล้วก็จะสอน basic ท่าทาง address วงสวิง ทุกอย่าง มันต้องไปตามจังหวะและขั้นตอน ครับดูนะดูวิดีโอไปเรื่อยๆครับผมมันเป็น basic ที่ คนอยากเล่นมือใหม่อยากเล่นหรือว่า ต้องการเล่นกอล์ฟอะไรเนี่ยอันนี้ original ครับผมต่างประเทศมาเลย เขามาอยู่ในไทยเขาบอกว่ากลับมาเพื่อ ประเทศไทยเขารักประเทศไทยอยู่ที่ไหนก็ไม่อบอุ่นเท่าประเทศไทย อันนี้ครับหลายปากหลายคนแล้วครับผมที่ชอบประเทศไทยของเราที่มี มิตรไมตรี อากาศบริสุทธิ์ และมี วิวทิวทัศน์ที่งดงามไม่แพ้ต่างประเทศด้วยความเคารพอย่างสูงครับผม อันนี้ครับเป็นการสอน basic ขั้นแรกของวงสวิงกอล์ฟ อ่า อ่า backswing downswing ครับผม เป็นการ ครับผม อันนี้เขาจะโปรเขาจะสอน basic ก่อนท่ายืน ท่ายืนแล้วก็ อ่าเนี่ยครับนี่มือเดียวนี่มือเดียวแต่ตีจริงๆแล้ว ต้องสองมือเขาพยายามคือคนเป็นโปรเนี่ยนะ การตีกอล์ฟอ่ะ มันมันตรงข้ามกับกีฬาอย่างอื่น ตรงข้ามกับกีฬาอย่างอื่นคนถนัดซ้ายให้ตีขวาคนตีขวา ให้ตีซ้ายอะไรเงี้ยมันสลับกัน มันมัน มันเป็นกีฬาที่ basic ที่ อาจจะยากกว่าพอสมควร ในการเล่นกอล์ฟแต่ก็ถ้าเล่นได้แล้วมันก็โอ้โหมันเป็นความสุข สุขสดชื่นเลยครับผมต้องใช้คำนี้เลยสุขสดชื่นแล้วก็ได้ ได้ช่วยชีวิตเราให้ยืนยาวออกไปอีกหลายๆปี เพราะว่าการ การเล่น กอล์ฟเนี่ยมันเดิน มันเดินร่างกายเราสูบฉีดหัวใจ เข้าไปในปอด อากาศเข้าไปในปอดเราเราก็จะบริสุทธิ์อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ร่างกายเราก็ขับเคลื่อนไป ด้วยเหือ เหือออกแล้วก็อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรเหือออกแล้วหัวใจเราก็จะ เข้มแข็งแข็งแรง ไข้วงไข้หวัดโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มาครับ ถ้าเราได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจริงๆแล้ว บางครั้งจะไม่ได้ยินคนสอนนะดูภาพประกอบไปแล้วกันครับผม เพราะผมจะพากอันนี้นะ การขึ้นวง backswing downswing downswing backswing เนี่ยมันมันมันต้องมีเอ่อ จังกอล์ฟเนี่ยมันเป็นอีกอย่าง คือคือว่า มันต้องใช้จังหวะตีเอ่อ ใช้จังหวะตี เหมือนกับเราทุ่มน้ำหนักมันต้องใช้จังหวะสอดแทรกพลังเข้าไปมันต้องใช้จังหวะตีหมุนตัวหมุนวงทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้โปรเขาสอนนะครับผม อันนี้คือนักกอล์ฟใหม่ ที่เพิ่งหัดตี หัดตีก็ โปรเดวิดก็ เขาไม่ได้ยินครับก็กราบขอบคุณโปรเดวิดที่เขาช่องผมให้ร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีลาภมีวาสนามีทุกอย่างที่ต้องการ ผมขออนุญาตเขาถ่ายเขาก็โอเคเพราะรู้จักกันมาสิบปี ก็ไม่ได้เจอเขาตอนแรกเขาจำผมไม่ได้นะครับผมแต่ผมจำเขาได้ ครับผมแล้วก็โอ้โหก็จะมาถ่ายเขานี่มันไม่ใช่เขาจะมาให้ถ่ายง่ายๆคงไม่ได้ครับผมต้องขออนุญาตก่อน เดวิด mister thank you sir สวัสดีครับ mister I I love you thank you sir สวัสดีครับ ครับผมโปรเดวิดของเราครับผม ก็มีมารยาทอันนี้ก็คลิปนี้ก็อีกสักคลิปนะครับเอ่อช่วยเมตตากรุณาป๋ามดเอ่อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป๋ามดด้วยครับ ช่วยกดกรุณาด้วยความเคารพอย่างสูงกดติดตามป๋ามด เอ่อ ด้วยนะครับ เพราะว่ามือทูเบอร์ใหม่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็น้อยมาก แต่ก็ยังมีกำลังแรงใจในการทำงาน ตรงนี้เพราะแฟนคลับ เอฟ ซี เมตตาสงสาร และ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ป๋ามด ตลอดมาเราก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆเดินไปเรื่อยๆครับผม ก็ต้องถ่ายให้ครบครับผมก็มันก็จริงๆอะผมอยากคุยไปเรื่อยๆครบไม่ครบอะผมผมคุยยาวๆได้แล้วผมก็กลัวแฟนคลับ เอฟ ซี จะเบื่อ เอออะไรเงี้ยสาธยายไปอะ เอ่อด้วยความเคารพอย่างสูงครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผมก็ทำไปแล้วคุยมีเกียรติบ้างไม่มีเกียรติบ้าง ก็ก็ก็ต้อง ก็ต้อง เอ่อเข้าไปแต่ผมเอ่อพูดด้วยความรู้สึกของผม ความรู้สึกพูดด้วยความรู้สึกของผมพูดออกจากใจ และเหตุการณ์ปัจจุบันที่ผมถ่ายไปแล้วผมก็จะลงเลย ครับผมอาจจะช้าเร็วบ้างบางทีเน็ตมันช้าอะไรช้าแต่ผมก็ใช้เน็ตสูงสุดแล้วครับผมแต่บางทีเออมันมันขึ้นมัน อันนี้เราก็มาคุยแม่ค้าข้างสนามกอล์ฟนะครับผม ครับผมก็มาคุย ถามแม่ค้า
นู่นแหละบ่ายโมง
อ๋อบ่ายโมง
สวัสดีค่ะโป
สวัสดีครับสวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมหล่อนะเดี๋ยวนี้นะโหเดฟ
รออะไร
ถ่าย
ด้วย
เดฟอะไรสวัสดีครับคุยได้ยูทูบเบอร์ธรรมดาคุย
เขาถ่ายอะไร
อ๋อจะเอาลาบปลาดุกเหรอ
ได้อะไรธรรมดา
ใช่ค่ะ
ครับผม
ตอนกลับใช่ไหม
อ่า
ตอนกลับโอเค
สั่งไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวเขา ครับอ่าเขาเรียกติดใจอาหารอร่อย
อ๋อ
อ่าอาหารอร่อยนะอร่อยแต่อารมณ์ดีก็อร่อยอารมณ์ไม่ดีก็ไม่อร่อยเหมือนกันนะ อารมณ์ไม่ดีก็อร่อยครับพี่ครับขอบคุณมากนะที่เข้ากล้องไม่มีอะไรครับผมกล้องบริสุทธิ์ผุดพอง
โอเคค่ะ
ครับ
คุยสุดเหมือนคนถ่ายอะ
ฮะ
ถ่ายวิดีโอหรืออะไรน่ะ
ก็ถ่ายคุยไปตามธรรมชาติอ๋อ
โอ้ตายแล้วเราก็ยืนกินเนาะ
เออไม่เป็นไรธรรมชาติยืนกินไม่เป็นไร
โบมาเหมาไก่เหมาปลาเดี๋ยวฝนจะมา
โอ้โหฝนจะตกอีกแล้ว นะเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายเขาหน่อย เดี๋ยวเดินไปรอบๆครับผม เราถ่ายไปเรื่อยๆมีความสุข กับการที่เราอายุมากแล้วเราได้ทำงาน ก็เอ่อถ้าเราไม่ทำงานสมองเราก็ไม่ได้ใช้งานเมื่อไม่ใช้งาน มันก็จะเป็น เอ่อโรคของคนแก่โรคคนแก่หมายความว่าคือ โรคซึมเศร้าอ่ามันจะวิ่งเข้ามาหาเราตอนนี้มันกำลังวิ่งเข้ามาหาป่าป๋ามดอยู่นะป๋ามดก็พยายามจะวิ่งเอ่อหนีมันไง หนีมันให้ได้เราต้องสู้กับวิถีชีวิตของเราเราต้องสู้ให้ได้เพราะว่าถ้าอายุมากหกสิบขึ้นไปนี่ อ่ามันก็อย่างว่านะครับผมมันอายุมากอายุมาก เราก็มาดูร้านค้าเล็กๆน้อยๆมีพ่อค้ามาขายของเล็กของชำของอะไรอันนี้เป็นอะไรเนื้อหรือหมูอ่ะ
หมูทอดครับ
อ๋อนี่พ่อค้าหมูก็ขายหมูครับ คนคน
ข้าวครับ
คนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดขอนแก่นครับ
คนจังหวัด อ๋อขอนแก่นไงเออผมอยู่สารคาม ไปอยู่สารคาม
สารคามเบอร์อะไรครับ
สารคามอำเภอแพงไงเออตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัย
อ้าวอยู่บ้านเดียวกันเลย
เออครับผมเพราะอยู่ผมไม่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมผมไปไปไปเป็นผู้จัดการเอ่อนักร้องสู่สายใยที่นั่นแต่ผมคนที่นี่คนพัทยาผมคนพัทยาพี่
อ๋อ
ผมคนพัทยาก็ไปอยู่นั่นมา
บ้านผมก็อยู่นี่แหละอยู่
อยู่นะ
บ้านดอนเมือง
อ๋อบ้านนอกเมืองบ้าน
บ้านดอนเมืองตำบลแพง
อ๋อตำบลแพงอ๋ออยู่บ้านแพงเลยดิ
อ่า แล้วก็อยู่บ้านแพง
อ๋อ
บ้านแพงเพื่อนก็เยอะอยู่นะ
อ๋อก็ฝากวงสาวน้อยแฟนคลับครับผม
แต่ก่อนสมัยก่อนรู้จักมือกลองคนนั้นไหม
ใครครับผม
ชื่อมานิตอ่ะ
โอ้มันผมเพิ่งเข้าไปอยู่ได้ห้าหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือน
อืม
ยังไม่รู้จักแล้วรู้จักใครบ้างพ่อสงกรานต์รู้จักไหมครับ
รู้ครับแกเสียแล้วครับ
อ๋อ เออเออนั้นเออแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวจริงตัวเสียแล้วพ่อสงกรานต์ก็ไปอยู่บนสวรรค์แล้ว
รู้หลายคนอยู่
ตอนนี้ ครับผมก็ตอนนี้ก็วงสาวน้อยก็บอสโจยมนินทร์ มาเป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้าองค์กรขับเคลื่อน
เป็นโจเนาะเดี๋ยวนี้มาคุมอยู่
ครับผมเป็นเป็นบอสโจยมนินทร์
อืม เดี๋ยวพี่ชายเขาไปไหนไอ้เหมียว
เหมียวผมเหมียวไม่รู้ว่าผู้ใหญ่สายชวดป่ะ
เออเออ
เขาไปแยกแยกวงอีกวงครับผมก็
อืม
ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ติดตาม
อืม
เอ่อคือพี่น้องกันนะเอ่อก็เอ่อแยกไปทำก็โอเคเป็นสองวง
อ๋อคนบ้านเดียวกันเนาะ
เอ่อเพชรลำเพลินกับสาวน้อยบอสโจก็คุมสาวน้อยเพชรลำแพง
ครับ
ผู้ใหญ่สายชวดก็เพชรลำเพลินก็ฝากพี่ด้วยแล้วกันครับผม
แฟนผมมายังติดตามเลยสาวน้อยเพชรแพง
แฟน เออ พี่ติดตามอีกคน
อืมแกยังเป็นแฟนคลับเขาเลย
อะไรนะ เออครับผมพี่ครับผม
แกยังเป็น เอฟ ซี อยู่
ครับก็วันนี้ขายดีขอให้พี่ขายดีๆรวยๆเอ่อกำไรงามๆนะพี่นะกราบขอบคุณพี่อย่างสูงนะด้วยความเคารพอย่างสูงครับพี่ครับโชคดีมีชัยแทงหวยขอให้ถูกนะพี่
ครับขอบคุณมากครับ ครับ อืม
ครับผม
แซ่บน้องมันไหนตำรวจเนี่ยกินได้สิ คนอีสานบ้านเฮาก็ได้ไงกินได้ก็ได้
อ่า อ่าอันนี้เราเจอครับ อ่าหยุดอ่าแม่ค้าคนสวยหยุดกินสักนิดนะครับคนนี้ทำอร่อยฮะ ทำอร่อยมาก แล้วก็ <laughs> เปีย อ่าทำอร่อยมากเนี่ยมันจะมีอะไรฮะไก่ฮะปลาตัวเท่าไหร่ครับปลาตัวเท่าไหร่ฮะ
ปลาดู ปลาตัวสี่สิบบาทค่ะโป
ปลาตัวสิบแล้วนี่เท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทไก่ย่าง
สามห้าบาทราคาสามห้าบาท อย่างนี้อ่าสามห้าราคาเดิมหรือว่าราคาอ่าเท่าเดิมหรือว่าขึ้นมาหน่อย
ขึ้นมาหน่อยค่ะ เพราะว่าของแพงมะนาวก็แพง
แล้วอะไรแพงอีกจ้า
ถ้าเป็น หมูก็แพง
ทุกอย่างแพงหมด
แพงหมด ไม่แพงแต่ค่าแรง
แล้ว แล้ว เหรอแล้วตัวหนูแพงเปล่า
อะไรนะ
ตัวหนูแพงเปล่า
อุ้ยตัวหนูก็แพงอยู่นะคะ
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ยังใช้ชีวิตกับแฟน คนที่
เปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ
เหรอฮะอ้าวทำไมเปลี่ยนล่ะครับ
ค่ะ อ๋อ มันไปกันไม่ได้ค่ะ
อ่า เหรอเพราะเพราะว่าไม่เข้าใจกัน
เพราะเพราะว่าไม่เข้าใจกัน
<laughs> ตอนนี้แฟนใหม่เออตอนแรกเออตอนนั้นแฟนอ่ากับอ่าอ่านอกประเด็นหน่อยครับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยทุกท่านตอนแรกเป็นแฟนเป็นทอมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แฟนเป็นทอม
แล้ว เอ้ยเห็นก็รักกันดีช่วยกันทำมาหากิน
อุ้ยรักกันดีมากเลยค่ะ
แล้วมันเป็นยังไงครับผม
มันมีเหตุเหตุขัดข้อง
คือไม่เข้าใจกัน
บางประการที่ไม่สามารถบอกได้
อันนี้โอเคจบไปแฟนคนเก่าเขาเนี่ยแฟนปัจจุบัน
แฟนปัจจุบันก็ไม่มีนะ แต่ว่าก็คุยคุยกันอยู่
อ่า อ่าก็ก็ด้วยความเคารพอ่าน้องอ่าน้องอ่าช่วยติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official คนติดตามเป็นล้านนะ
เหรอ
เออแต่ของของของป๋ามดได้เพิ่งทำคนติดตามนิดหน่อยไม่เท่าไหร่กดป๋ามดลำเพลิน Official เคยเอ่อ YouTube ดูบ้างป่ะมีเวลาสักนิดนะเข้าไปดูป๋ามดหน่อยนะ
จ้ะ
นะ
ช่อง YouTube ใช่ไหม
อ่า YouTube ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official
เหรอ
อ่า
ป๋ามดใช่ไหม
อ่าป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official
เหรอ
ได้รับเอ่อความเมตตาจากบอสโจยมนินให้ไปอยู่ช่องเขาไง
ตอนบ่ายค่ะ
เอ่ออยู่ช่องบอสโจ
โอ้โปโปผันตัวไปทำในตัวแล้วใช่ไหม
ก็ ก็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 ไปทำอยู่ว่างๆก็
เดี๋ยว
ก็ไปทำก็อย่าลืมกดเอ่อไลค์กดแชร์เอ่อ
ไลค์กดแชร์ กด subscribe
กดเข้าไปเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพงบ้านแพงบ้านแพง
บ้านแพง
เอ่อกดเข้าไปนะ
จ้ะจ้ะ
เรารู้จักกันมานานก็สนับสนุนกันนะ
โอเคจ้ะ
โอเควันนี้ก็เออวันนี้ก็อาจจะซื้อไก่นิดๆหน่อยๆ <laughs> โอเคนะโอเคนะครับผมเอานี่ว่าเอาส้มตำ
ขอบคุณค่ะ กดติดตาม ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำอ่าปูปลาร้าแล้วไก่ชิ้นนึง
เนี่ยข่อยยังเป็นแฟนคลับเลย
เอ่อไก่ชิ้นนึงแล้วก็เอ่อแล้วมีอะไรอีกที่กินได้
น้ำตกลาบหมู ลาบปลาดุก
เอ่อ เอ่อ
ปลาดุกย่าง
เอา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  เอาเอาอะไรดีอ่ะ เอาเอาเอาน้ำนะน้ำน้ำมีน้ำอะไรบ้าง
อ่อมหมูไงอ่อมหมูอ่อมไก่พี่อะที่เคยกินอ่ะ
เหรอ
ใช่
เออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินกินก็ไม่
ไปทำอะไรมาทำไมหน้าสดใสขึ้น
โอ้สดใสแล้วอยู่แต่ในร่มไงอยู่นี่
เออหน้าขาวนั่นน่ะ
อยู่นี่ตีแต่กอล์ฟไง ใช่ไหม
ใช่
เอออยู่โน่น หมกตัวตัวอยู่ในร่ม
หน้าไม่มีฝ้าแล้วน่ะ
โอเคนะขอบคุณมากครับแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยความเคารพครับ
จ้า
คลิปนี้นะฮะคลิปนี้ก็ ก็กราบเรียนด้วยความเคารพอย่างสูง ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ก็ฝากเนื้อฝากตัวแฟนคลับ เอฟ ซี ในอ้อมอกอ้อมใจเมตตาป๋านดป๋ามดน้อยๆแต่เมตตานานๆนะครับผมคลิปนี้ก็ด้วยความเคารพอย่างสูงแค่นี้นะครับขอให้โชคดีมีชัยแทงหวยขอให้ถูกสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการสวัสดีครับ